กลยุทธ์จีนบวกหนึ่งยัง work อยู่หรือไม่ ทำไมทั่วโลกถึงย้ายฐานการผลิตมาที่อาเซียน กลยุทธ์จีนบวกหนึ่งคือกลยุทธ์ที่บริษัทต่างชาติใช้ในการย้ายหรือกระจายฐานการผลิตจากประเทศจีนไปประเทศอื่นๆ เพื่อเลี่ยงความเสี่ยงค่ะ สาเหตุหลักนั่นก็คือความตึงเครียดทางการค้า การเมืองจีน สหรัฐ รวมถึงต้นทุนแรงงานจีนที่สูงขึ้น และความต้องการสร้างความมั่นคงด้านห่วงโซ่อุปทาน ซึ่งถามว่าตอนนี้ใครได้อานิสงส์บ้าง อย่างประเทศเวียดนามเองก็จะเด่นด้านอิเล็กทรอนิกส์ สิ่งทอ ค่าแรงต่ำ ซึ่งใกล้กับประเทศจีน ประเทศไทยมีความแข็งแกร่งในด้านของยานยนต์ ด้านอาหาร อิเล็กทรอนิกส์ และมีโครงสร้างพื้นฐานรวมถึง อี อี ซี ที่สามารถรองรับได้ อินโดนีเซียรวมถึงมาเลได้ประโยชน์จากเหมืองแร่ นิกเกิล และการผลิต อี วี แบตเตอรี่ รวมถึงประเทศอินเดียสามารถดึงดูดบริษัทเทคโนโลยีและซอฟต์แวร์ โดย Apple เริ่มขยายการผลิต iPhone ที่นี่แล้ว รายงานของ Macquarie ยืนยันนะคะว่ากลยุทธ์จีนบวกหนึ่งยังห่างไกลจากการเลือนหาย ถึงแม้ว่าจีนยังคงเป็นโรงงานระดับโลก แต่บริษัทข้ามชาติก็เลือกที่จะกระจายห่วงโซ่อุปทาน ไปยังประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกอย่างน้อยหนึ่งแห่ง เพื่อกระจายความเสี่ยงทางด้านจากสงครามการค้า ภาษีนำเข้า และทางด้านของภูมิรัฐศาสตร์ค่ะ แล้วปัจจัยอะไรบ้างที่ทำให้กลยุทธ์จีนบวกหนึ่งยังสามารถอยู่ต่อ ปัจจัยแรกคือด้านต้นทุนแรงงานค่ะ ซึ่งค่าแรงในอาเซียนยังได้เปรียบจีน เฉลี่ยถูกกว่าราวๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงแม้ปรับตามผลิตภาพแรงงานและค่าเงินแล้วก็ยังถูกกว่าอยู่ดี ปัจจัยที่สองคือ เอฟ ดี ไอ ที่แข็งแรง ซึ่งในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึงปี สองพันยี่สิบสี่ เอฟ ดี ไอ ต่อ จี ดี พี ของอาเซียน ไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย สิงคโปร์ เฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี และคาดว่าจะขยับขึ้นเป็น เจ็ดจุดห้า ในระยะกลาง และถ้าตัดสิงคโปร์ออกไป เงินทุนที่ไหลเข้าสู่ตลาดเกิดใหม่ในอาเซียน ยังเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยตลาดเกิดใหม่ทั่วโลกเกือบ สอง เท่า รวมถึงปัจจัยที่สาม คือ การมีอัตราภาษีส่งออกไปสหรัฐที่ใกล้เคียงกัน ทำให้ประเทศอาเซียนแข่งขันได้สูสี และบริษัทต่างชาติก็ไม่จำเป็นต้องพึ่งจีนอีกอย่างเดียวค่ะ ซึ่งมุมมองของ Macquarie วิเคราะห์นะคะว่า การเคลื่อนย้ายฐานการผลิตคือการลงทุนระยะยาว ไม่ใช่การดั้มสินค้า บริษัทผู้ผลิตจีนจำนวนมาก เริ่มย้ายฐานมายังอาเซียนอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้แรงงานราคาถูก ตลาดผู้บริโภคใหม่ และสิทธิทางภาษี สรุปแล้วกลยุทธ์จีนบวกหนึ่งไม่เพียงแต่ยังอยู่ต่อนะคะ แต่ว่าเป็นแรงขับเคลื่อนเศรษฐกิจในภูมิภาคอาเซียน และยังถูกจับตามองค่ะว่าอาจจะเป็นฐานการผลิตใหม่แห่งอนาคตของโลกค่ะ